สวัสดีค่ะ วันนี้นานาจะพามาทำปาท่องโก๋นะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมส่วนผสมที่1กันเลยจ้า น้ำเปล่า 900 ml น้ำตาลทรายขาว 6 ช้อนโต๊ะ เกลือ 3 ช้อนชา แอมโมเนีย 1 ช้อนชาค่ะ และสุดท้ายตามด้วยน้ำมันพืช 3 ช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันให้ดีเลยนะคะ เรามาทำส่วนผสมที่2กันเลยค่ะ แป้งสาลียี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 1 กิโลกรัมค่ะ วันนี้นานาใช้แป้งตราว่าวค่ะ จากนั้นต่อด้วยผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเบกกิ้งโซดาอีก 1 ช้อนชาค่ะ สุดท้ายยีสต์แห้งค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงไปแล้ว คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วค่อยพักแป้งไว้นะคะ
นำส่วนผสมที่1และที่2มาผสมให้เข้ากันค่ะ ระหว่างเทน้ำลงไปค่อยๆเทนะคะ อย่าเทพรวดลงไปทีเดียวหมดค่ะ แป้งอาจจะแฉะได้จ้า ใช้แค่ปลายนิ้วคนแป้งนะคะ เน้นใช้แค่ปลายนิ้วคนแป้งค่ะ ห้ามนวดค่ะ เพราะว่าถ้าเรานวด เวลาเรานำแป้งไปทอดแป้งจะไม่ฟูนะคะ แป้งจะแน่นค่ะ เราใช้เวลาคนไม่เกิน5นาทีนะคะ คนไปเรื่อยๆจนแป้งเข้ากันค่ะ ถ้าแป้งแห้งก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว พักแป้งไว้อย่างน้อย4ชั่วโมงนะคะ หรือถ้าใครมีเวลาพักไว้ข้างคืนได้ยิ่งดีค่ะ แป้งจะได้ฟูสวยค่ะ เวลาทอดค่ะ แต่สำหรับนานาจะพักไว้แค่4ชั่วโมงนะคะวันนี้ เพราะว่าไม่มีเวลาค่ะ แล้วก็ตะล่อมแป้งแล้วก็นำแรปมาแรปไว้เลยค่ะ กันแป้งแห้งค่ะ นานาพักแป้ง4ชั่วโมงค่ะวันนี้
หลังจากที่เราหมักแป้งครบ4ชั่วโมงแล้วแป้งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แป้งเป็นใยสวยมากเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาโรยแป้งนวลก่อนนะคะ กันแป้งติดค่ะ เทแป้งลงไปได้เลยค่ะ โรยแป้งนวลอีกรอบจ้า เรานำผ้าขาวชุบน้ำพอหมาดๆนะคะ มาปิดแป้งไว้ค่ะ กันแป้งแห้งค่ะ ตัดแป้งมาแล้วก็แผ่บางๆนะคะ ไม่ต้องหนาค่ะ เสร็จแล้วตัดขนาดตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ นำไม้มาชุบน้ำแล้วก็แตะลงไปที่แป้งค่ะ ประกบกันนำทอดได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟแรงค่อนข้างอ่อนนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงสุดค่ะ เพราะว่าจะทำให้ขนมไหม้ก่อนสุกค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกลับขนมไปมาสัก3รอบนะคะ ขนมก็จะเหลืองสวยแบบนี้เลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ สูตรนี้สามารถทำขายได้เลยค่ะ เพราะว่านานาทำขายเองที่บ้านค่ะ กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากค่ะ ทานกับกาแฟเช้าๆอร่อยค่ะ เข้ากันดีที่สุดเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ